สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทัวร์แบรนด์ชั้นนำนะคะ จากประเทศจีน จะมีแบรนด์อะไรกันบ้างตามน้องดาวไปดูเลยค่ะ มาดูแบรนด์แรกกันก่อนค่ะ นั่นก็คือแบรนด์เดลิค่ะ แบรนด์เดลินะคะ เป็นแบรนด์ที่โตเร็วที่สุดในประเทศจีนค่ะ เพียงแค่ สอง ปีเท่านั้น แบรนด์เดลิสามารถทำยอดขายขึ้นมาเป็นอันดับ สาม ของประเทศจีนได้เลยนะคะ และตอนนี้แบรนด์เดลิสามารถขึ้นมาเป็นอันดับ สอง ของประเทศจีนแล้วค่ะ และตอนนี้แบรนด์เดลิมาอยู่ที่ HARDWAREHOUSE เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และแบรนด์ที่สองนะคะก็เป็นแบรนด์ของเวสโก้ค่ะ ขายดีอันดับหนึ่งในอเมริกาใต้เลยค่ะ และ HARDWAREHOUSE ก็นำเข้ามาจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ชั้นนำนะคะ จากประเทศเยอรมันแบรนด์ Work Professional นะคะ มาตรฐานเยอรมันควบคุมการผลิตที่ประเทศจีนค่ะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ HARDWAREHOUSE นำเข้ามาจำหน่ายแล้วค่ะ และนี่คือแบรนด์เบอร์หนึ่งในประเทศจีน จากแบรนด์ ดี ซี เอ เป็นยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศจีนค่ะ แล้วก็รูปทรงและดีไซน์ของเขาล้ำสมัยมาก ราคาถูกเหมาะกับช่างมืออาชีพด้วยค่ะ และตอนนี้ HARDWAREHOUSE ก็นำเข้ามาจำหน่ายแล้วค่ะ หาซื้อได้ที่ HARDWAREHOUSE นะคะ แล้วการที่เราจะรวมแบรนด์ทั้งหมดมาไว้ที่เดียวกันได้ เป็นเรื่องยากมากเลยนะคะ แต่ถ้าที่ไหนทำได้ถือว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ และ HARDWAREHOUSE ก็ทำได้แล้วค่ะ รวบรวมแบรนด์ทั้งหมดมาไว้ที่นี่ที่เดียว ก่อนจะจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็มาช็อปกันเยอะๆนะคะ